จารย์วีคะวันนี้ลูกค้าแบรนด์เสื้อผ้าเด็กมาปรึกษาอะไรจารย์วีบ้างคะ
ก็มาดูเรื่องว่า หน้าร้านของเขาเนี่ย แต่ละสาขาสัญญาที่เหลือเนี่ยควรจัดการอย่างไร เพราะว่าแต่ละสาขา สัญญาที่เหลือ ค่าที่ที่ต้องเพิ่มหรือลดหรือตำแหน่งที่จะต้องย้าย มันจะส่งผลต่อยอดไหมที่เขาค่อนข้าง happy แล้ว เนื่องจากเขาเป็นเสื้อที่แบบทำ ทำเองอ่ะมีโรงงานเป็นของตัวเองไม่ได้นำเข้าจากจีนเลยพวกเนี้ย มันต้องดูเรื่องของคุณภาพการผลิตและจำนวนการผลิตด้วย มีทางออกอื่นๆอีกไหมทำให้ยอดได้มากขึ้น หากผลิตได้แค่นี้หรือ มีงบค่าเช่าเท่านี้อะไรแบบเนี้ยโจทย์มันค่อนข้างสำคัญเหมือนกัน แล้วก็แตกไปพูดถึงเรื่องว่าโอเค แล้วถ้าเกิดทำออนไลน์ทำส่งออกล่ะ explore โอกาสเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยง ว่าเราควร พึ่งพิง โมเดลไหนมากมากน้อยอย่างไรดีอะไรเงี้ย จะเป็นเรื่องการคุยประมาณนี้มากกว่าครับ